สวัสดีครับ มื้อนี้มีของเล่นมาใหม่นะครับผม เพิ่งสั่งมาถึงนะครับผม มาถึงตะกี้นี่ครับผม นี่เป็นหัวเบิร์นไฟนะครับ ที่เขาไว้เบิร์นอาหารนะครับผม นี่เดี๋ยวมาลองประกอบกันว่าผมสิประกอบเป็นบ่ และสิใช้งานแบบใดนะครับผม แน่สิมาบอกวิธีการประกอบใส่แก๊สกระป๋องแบบนี้นะครับผม ผมสิมาไว้เบิร์นอาหารนะครับผม ไว้ก่อไฟก็ได้นะครับผม นี่ครับ นี่ผมสั่งมาใหม่ แน่มาลองเบิ่งกันว่ามันสิเฮ็ดได้บ่นะครับ มา โอ้ย ถ่ายมือเดียวนะครับ นี่ครับ แกะออกมาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผม มันจะมีอันไฟในมาติดไฟมาเลยนะครับผม ที่เขาไว้ติดไฟที่มันเป็น เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มีปืนในโตเลยนะครับผม เนี่ย มันจะเป็นเปลวไฟเห็นบ่พี่น้อง นะ เป็นแสงปั๊บปั๊บปั๊บ เวลาเขาต่อแก๊สกะ มันก็สิหลุดติดขึ้นมาเลยนะครับผม นะ นี่ครับ ทางแก๊ส เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับผม มันจะมีตัวล็อกอยู่นี่นะครับผมนี่ เวลาเรากดหัวเข้าไปนี่ เราก็ได้หมุนไปแล้วมันก็สิอยู่นะครับผม นะ ขออนุญาตใส่ตีนนะครับ <laughs> มือเดียวนะครับผม นี่ครับ ตัวล็อกตัวนี้นะครับ เอาไว้ตรงรูตัวนี้นะครับผม มันจะเป็นตัวล็อกพอดีเลยนะครับ นี่มันก็สิอันนี้นะครับ อยู่พอดีนะครับผม เราก็สิเปิดแก๊สน้อยหนึ่ง นี่ครับ เราก็จะเปิดยิง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ไฟก็สิประมาณนี้ครับ เวลาเราเนี่ยครับ ปิดได้นะครับผม นี่ แจ๋วบ่พี่น้อง เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ เวลาเอาออกก็เราต้องบิดซ้ายนะครับผม บิดปึ๊บ นี่ครับ ยกออก ไว้จุดบุหรี่ก็ได้ครับผม ว่าไว้ก่อไฟนะครับผม ไว้เบิร์นอาหารนะครับผม นี่เลยครับ ลองสั่งมาเบิ่งก็ได้ครับ มาไว้จะก่อไฟ สะดวกสบายนะครับผม มีปืนยิงความ นี่เปลวไฟเห็นบ่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ สะดวกสบายครับพี่น้อง มาบอกขั้นตอนการใส่ ติดหัวใส่กับแก๊สครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับพี่น้อง